สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับนะวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox ใน map ของ Find the Capybara นั่นเองยูฮู ซึ่งในครั้งนี้ครับสิพาทุกคนไปหาตัวปาปิคาร่ากันนะทุกคนนะ ซึ่งมันได้กระจัดกระจายไปทั่วทุกหม่องทุกที่ทุกดอนนะทุกคนนะเออ ในครั้งนี้ครับเดี๋ยวเราสิมาหากัน ซึ่งตัวปาปิคาร่าครับ เป็นสัตว์ที่น่ารักมากๆ เข้ากับได้ทุกเอ่อสิ่งมีชีวิตนะว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตต่างๆ เสือนู่นนี่นั่น หรือแม้แต่อีแขนะ มันก็สามารถเข้ากับสัตว์ทุกชนิดได้เลย โดยที่บ่เป็นอันตรายครับอ่าก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่น่ารักมากๆครับ ในครั้งนี้เราจะพาทุกคนไปหากันดีกว่า ตัวของมันเนี่ยมันสิเป็นประมาณนี้เลยนี่ คือจุดที่เราได้แรกๆ อันนี้คือง่ายสุดนะ เพราะว่ามันเอ่อมันเกิดอยู่หม่องเฮาโผล่ขึ้นมาหม่องนี้พอดีเลยครับทุกคน แล้วก็มันจะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตัวนะฮะทุกคนนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ไปกันเลย โอ้นี่ไง เดินมาอยู่หน้าร้านก็เจออีกหนึ่งตัว นี่คือปัปปิคาร่าที่สูญหายไป โอ้นายเก่งมากๆเลยที่นายเจอปัปปิคาร่าที่สูญหายไป กว่าหนึ่งร้อยปีที่ผ่านมาพวกเราเนี่ยหาตัวนี้ยากมากเลยนะ จริงด้วยหายากมาก แต่ว่ามันจะมียากอีก นายลองดูข้างหน้านั้นสิ ไหนเหรอ เป็นพีระมิดนะฮะทุกคน เออ มาเสียหาซ้ำใดเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้เราเก็บไปได้ตั้งสองโตครับ แล้วก็โตนี้ครับผม อันนี้คือปูปีคู่ปีนะฮะทุกคนนะ เออ เป็นคาปิคาร่าร้องไห้เพราะว่ามันโดน เออ เออ ไม่แปลกที่เราจะร้องไห้ ดูหัวพวกเราสิ โดนขี้ มันเหม็นมาก โอ้โห โดนขี้ก็ร้องไห้เลยเหรือ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราหากันไปกันเถอะดีกว่าครับ หาโซนนี้ก่อน อันนี้คือธนูปาปิคาร่านะครับทุกคนนะ โอ้ทุกคน เอาง่ายๆเขาต้องมาหาบริเวณนี้ก่อนให้มันครบก่อนที่จะไปทางอื่นครับ ก็นึกว่าให้เขาแบบโพโบเพเบไปพื้นนะทุกคนนะ เอาไปเอามาเขาก็ต้องหาบริเวณนี้ก่อนให้มันเบิดก่อนนะทุกคน เออ ข้างบนเจอกับอะไรเนี่ย แพนด้า แพนด้าปาปิคาร่า ก็ว่าอยู่ มันเป็นส่วนหนึ่งไอ้ส่วนหนึ่งของปาปิคาร่าบอเท่านั้นดิ มันก็บ่เหมือนปาปิคาร่านะเขาคือสิว่าแพนด้าปาปิคาร่าอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราสิไต่ตามพวกเขาไปก่อนเลยละกัน ผมคิดว่าข้างเทิงมีแท้แน่นอนครับ นี่เลย กบปาปิคาร่า สันนะแต่งไปนะสู <laughs> แต่ละอย่างแต่ละแนว โอเค ไปลุยกันเลย ในระยะทางครับ หรือว่าในพื้นที่แต่ละพื้นที่ก็สิมีเงินให้เฮาเก็บพร้อมนะทุกคนนะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็มีตอไม้ด้วยนะครับ รู้สึกว่าแถวนี้จะมีคนตัดไม้เยอะมากๆเลยเนี่ย ไม่รักษาสุขภาพแวดล้อมของโลกเลย จริง นี่ได้แล้วนี่คือ อ๋อ นี่เลยต้นเหตุ ต้นเหตุของการทำให้โลกร้อนก็คือปาปิคาร่าตัวนี้เป็นงานช่าง มันชอบตัดไม้ทำลายป่ามากๆ แล้วเจอครับ ปาปิคาร่าในรังอันนี้สินะขยะ โอ้โห ปาปิคาร่าหมิน เก็บที่หมินเลย โอเค ฉันเก็บมาแล้วหนึ่งตัว มันหมินติดตัวฉันอยู่เนี่ย โอเค ฉันเข้าใจอยู่ว่านายหมินมากแล้วนี่อะไรเนี่ย อ๋อ เกอรี่ปาปิคาร่า ปาปิคาร่าผู้หญิงใช่ไหมใช่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้หญิงคนนี้หายไปได้ยังไงอ่ะคืออะไรอ่ะอ๋ออันนี้คือปาปิคาร่าหายาก มันจมอยู่ในดินนะฮะปาปิคาร่าตัวนี้นะฮะ เก็บเงินไปเลย เงินก็จะไปออกไปสองสีนะว่าจะเป็นสีเงินสีทองครับผมอ่าเอาเรามาหากันเทิงหลังบ้านกันดีกว่าผมคิดว่าในนี่มันมีอย่างบ่ โอ้โอ้โอ้ทุกคนทุกคนมันลอยขึ้นได้เชี่ย เจอปาปิคาร่าอยู่บนก้อนเมฆโอ้ว้าวเก็บเลยครับผมควิวปาปิคาร่า โอเคหลังจากเก็บปาปิคาร่าข้างบนเรียบร้อยแล้วเราจะมาเก็บเงินตรงนี้ครับผมผมสิพยายามย่างไปฟังนี่ครับผมคิดว่าปาปิคาร่ามันต้องอยู่บริเวณนี้แท้แน่นอน จึบจึบจึบนี่มันอยู่บนหลังคาครับผมเก็บให้มันหมดไปเลยนะฮะ สำหรับใครที่เป็นคนแบบรอบคอบอยู่แล้วครับผมผมแนะนำให้มาลองเล่น map map นี้เบิ่งนะทุกคนนะมันตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบมีความคิดรอบคอบมากๆเลยครับ เอาเป็นว่ามองโซนเนาะหาเรียบร้อยแล้วเข้ามาหาฟังก่อนเอ่อภูเขาฝั่งนี้กันดีกว่า อันนี้เหมือนเมืองแหล่มากกว่านะ เฮ้ยทุกคนพ่อปาปิคาร่าออนเซ็น นี่ ชื่อปาปิคาร่ามันมาอาบน้ำอยู่บนบริเวณนี้นะฮะทุกคนอันนี้เป็นเหม็น เฮ้ยเดี๋ยว เครื่องบินผู้ไหนมาทำหล่นอยู่นี่เนี่ยเฮ้ย ช่วยเราด้วยรู้สึกว่าเครื่องบินเนี่ยเราจะควบคุมมันไม่ได้นิดหน่อยนะนะ เราก็เลยลงบนภูเขาลูกนี้เลยโอ้ my god เจ็บไหมแล้วนั่นน่ะโอ้โหไพลอตคาปิบาร่าของเราโอเคผมคิดว่าหมองนี้เฮาน่าจะหาครบแล้วแน่ไหมเนี่ยเลขอะไรเนี่ยเลขสี่ what มันมีรหัสแปลกๆครับผมเลขสี่งั้นหรือ เลขสี่งั้นหรือไม่รู้เหมือนกันว่าคือเลขอะไร อันนี้ครับเป็นบาร่าผู้ชายนะฮะจืบเฮ้ยมันมีห้องลับอ่ะทุกคนว้าวขังในครับพ่อนักขุดปาปิคาร่าด้วยนะฮะทุกคนนะเออทุกคนก็ถือว่าเป็นแมปเล่นเพื่อนๆได้นะสำหรับใครที่มีเวลาว่างเรามาเล่นเบิงทุกคนมันถือว่าม่วนอยู่อ่ะ นี่นี่นี่มันมีแบบให้เขาเอาพัวพร้อมเขาต้องเก็บพัวพร้อมมันบ่นี่ถึงจะสามารถเอาได้ โว้ยทุกคนนี่อะไรเนี่ยหมวกพอลิอ่าอะไรไม่ทัน เข้าไปดูซิเจอกับอะไร <gasps> โอ้โหเชี่ย เขามาสอดมองได้มองนึงอ๋อมันเหมือนภูเขาอีกลูกอ่าโอเค มันจะเป็นการซูมออกไปนอกสถานที่ที่เฮาอยู่นะทุกคนนะนี่ตะกี้เฮาอยู่พี่ครับทุกคนเห็นภูเขาลูกนี้บ่อันละในการที่จะข้ามมายังจุดนี้ได้นี่เป็นโอกาสยากมากเลยกันครับบ่มีเรือนะคือมันข้ามมายากแล้วก็ระยะทางไกลครับต้องเดินทางด้วยผ่านทางเอ่อเรือแล้วหรือทางสะพานเท่านั้นครับอันนี้หอประภาคารนะเห็นได้ว่าแมปเนี่ยมันกว้างมากๆเลยครับเท่าตอนนี้ครับเพราะว่าท่านได้เก็บเบิดเลย <laughs> ถือว่ายากอยู่ระดับหนึ่งนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเขาไปหากันเลยดีกว่านี่มันเฮ้ย อันนี้เหมือนตู้เก็บพวกของ brainrot เลยนะฮะทุกคนเออ มี brainrot อย่างข้างในบอไม่มีมีแต่ brainrot คาปิคาร่าใช่ไหมเนี่ยโอ้โหดีเลย เก็บไปเลยนะฮะทุกคนนะอันนี้มีความผุพังนะทุกคนเป็นหมองเก็บ brainrot ที่มีความผุพัง <laughs> ชั้นสองผมคิดว่าอาจจะมีครับ โอเคขึ้นไปเก็บข้างบนนะฮะผมคิดว่าข้างบนนี้มันเข้าโอ้โห เข้าไม่ได้ครับผมเฮ้ยทุกคนดูนี่ ปาปิคาร่าตัวใหญ่มากครับผมมันต้องรออีกโอ้โหนานมากแกตั้งยี่สิบกว่านาทีแน่ เอาไงดีอะกลับไหม อย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับผมคิดว่ามันต้องมีตัวใดตัวหนึ่งแอบรีอยู่ข้างหลังอะไม่มีบอมีบอ ในปุ่มใหม่ล่ะบ่น่ามีนะทุกคนนะเขาต้องสังเกตดีๆรอบคอบแบบมากๆเลยนี่นี่ตัวนึงครับผมโอเค หมดหรือยังเอ่ยหมดหรือยังเอ่ย ฉันคิดว่าน่าจะหมดแล้วนะโอ้ยนาย ได้เยอะกว่าเราอีกอะทุกคนคนนี้ เออเลิศร้านค้ามีอย่างนี้เดี๋ยวเบิ่งดิ เอาถ้าร้านค้าครับก็จะมีอุปกรณ์ item มากมายครับเพราะว่าจะเป็นสปริง slapper หรือพุ่มสายลุงครับสำหรับใครที่แบบขี้ข้านเล่นนะแล้วก็มีเงินให้เขาแลกพร้อมอ่า basic basic ของเอ่อ Roblox นะฮะ เอาละบริเวณนี้เขาเก็บเบิดไปอันนี้เก็บไป อันนี้เก็บแล้วครับผมมองของเธอมีอย่างบออันนี้มีอย่างบอบอมีนะ แล้วบริเวณนี้ล่ะนี่ยังไม่ได้เก็บเลยต้องเก็บให้มันครบครับผมได้มาทางที่ครับสิบ่ได้มาอีกหรือได้บาทที่นี่ข้างหลังภูเขานี่มีอย่างบอ ไม่มีอะไรครับผมหลังภูเขาก็ไม่มีอะไรสักลูกนี่ไง ชวาบโอเค คิดว่านะเขาน่าจะเก็บเบิดแล้วนะทุกคนนะ เอาละกลับจุดเก่าจุดเดิมกันดีกว่าครับ ลงน้ำได้ไหมเนี่ยเอาวอตเดี๋ยวเขาลงน้ำบ่ได้ตีเย็ดเข้ เอ้ยลงน้ำไม่ได้แล้วบ้านใครเนี่ย เออมีปาปิคาร่านอนจึ๊บมีปาปิคาร่านอนด้วยนี่ปาปิคาร่าผู้ง่วงนะฮะทุกคนนะเออเลิศ เอาละมาผมจะไปจุดจุดนี้ครับที่เฮาบ่ทันได้เคยไป นี่นี่ทุกคนพออีกอันนึง เนี่ยมันพลางตัว คิดว่าเนียนแล้วหรือไง <laughs> ไม่เนียนนะบอกเลยนี่นี่จุดหนึ่งครับทุกคนอันนี้ปาปิคาร่าแบบว่าเอออยู่ตามน้ำนะฮะทุกคนนะพิเชอร์ปาคาปิคาร่านะฮะ ว่าวผิดจะสิปาปิคาร่าหรือคาปิคาร่า <laughs> โอเคเดี๋ยวเขามาเก็บฟังนี้กันดีกว่าในการเล่นครับพยายามจะตกลงน้ำครับบ่งั้นตายได้คือเก่า อันนี้น่าจะเป็นเกาะเกาะฮาวายนะฮะทุกคนนะมีปาปิคาร่านอนแอบแดดด้วยนะเนี่ยเออเลิศสงสัยวันนี้จะเป็นวันพักผ่อนสินะเฮ้ ข้างบนเก็บได้ไหมเนี่ยมีอะไรไหมข้างบนไม่มีนะครับผมโอเคถ้าไม่มีเราก็จะกลับที่เดิม ตอนนี้นะครับเราจะมุ่งหน้าเฮ้ย ทุกคนมีรังผึ้งนี่ แล้วเจอกับว้าว กุญแจสีแดง อันนี้มันต้องมีอหย่างปริศนาข้างในแท้ๆนะทุกคนนะ อยากหากุญแจนั้นได้อ่ะเออเลิศ ทุกคนทุกคนทุกคนผมอยากไปฟังนี่อ่ะมันไปได้ปะ โอ้โหนี่ไงนี่ไงเรายังไม่ได้เก็บนะฮะโอ้โหทุกคนพาไปด้านไหนนี่ อันนี้เขาเก็บไป อันนี้ก็ยังไม่เก็บ อือคือมันมีทุกซอกทุกมุมมากแก เอาละครับทุกคนเขาจะไปฟังนี่ครับฟังนี่ก็คือสิเพิ่มทักษะออปปี้ให้เขาพร้อมแล้วเขาจะไปยังในระบาที่นี่ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ อ้ายเออเราจะไปไงก่อนเนี่ย โอ้โหทุกคนยากอยู่นะอันนี้นะ เอาสู่แล้วเขาจะไปยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เชี่ยโอ้โห ยากอยู่ทุกคนยากอยู่อันนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ได้ได้ไอ้เชี่ยเอาละเอาละเอาซี่เอาซี่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ฮึบเออเออเลิศ เออ ให้โดดย้อยสินะ ฮึบ มา จังหวะนี้จังหวะนี้โอ้ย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  ตอนนี้คือผมไม่พลาดนะครับผม มันแคบแคบมาก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ได้แล้วครับผมโอ้โหโซสิพามาได้ทักษะที่ที่มันผ่านคือห้ามพากห้ามพูดทำตัวนิ่งๆเข้าไว้นี่คือระดับยากครับปปิคราตัวนี้ครับผม โอ้ ไม่ว่าใครหน้าไหนที่เข้ามาตรงนี้เนี่ยไม่มีคนผ่านสักคนมีนายคนเดียวเด็กคนแรกเลยนะ แน่นอนก็ฉันมีสติในการเล่นสิฮ่าฮ่าบอกเลยโอเคได้ปุ๊บกลับเลยครับผม ถือว่ายากอยู่ครับเอาละเขาในจุดจุดนี้แล้วเขาจะไปจุดฟังถอหม่องอียิปต์โบราณนะฮะเราจะไปรับบทเป็นอ่าฟาโรห์นิดหน่อยเออเอาละต้องข้ามสะพานไม้แกดำไปครับผม ชมาบนี่เลยโอ้โหสะพานนี้มันมีความพังด้วยโอ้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 ยมันสั่นมันสั่น โอเคเข้าสู่ทะเลทรายแล้วครับผมโคตรฮ้อนเลยอะทุกคน เฮ้ยมีน้ำกินหรือเปล่า คิดหรือว่าทะเลทรายมันจะมีน้ำให้นายกินนะนะไม่มีหรอก <laughs> ไปกินน้ำทะเลนู่นจะบ้าแล้วมันเค็มถ้ามีอะไรกรองได้นะก็ดีอยู่ โอเครู้สึกว่าทะเลทรายมันจะร้อนมากๆนะฮะแล้วนี่คืออะไรอ่ะ มีปั๊บปิคาร่าข้างบนด้วยแล้วจะไปเอายังไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขึ้นไปได้ไหมเนี่ย ขึ้นเอ้ยขึ้นได้ขึ้นได้โอเค นึกว่าจะขึ้นไม่ได้อ้าวเชี่ยโอ้ได้อยู่ได้อยู่ นึกว่าสิ่งว่าอะไรครับผม เอาละเขาได้มาแล้วครับเดี๋ยวเขาจะพาทุกคนเข้าไปในโตของพีระมิดกันนะ พอเขามากันในครับทุกคนที่พอกับเอ่อโคมไฟแล้วก็นี่นี่นั่นนะแล้วก็มีประตูครับรอแค่นี้นาทีเองครับประตูนี้ก็จะเปิดครับผมเออแล้วก็ยังมีห้องอีกหลายห้องครับเหมือนเขาวงกตเลยนะทุกคนนะเอาแล้ว เอาแล้วหาปาบิคาร่าข้างนอกเนี่ยว่ายากแล้วอันนี้ต้องมาหาข้างในอีกโอ้อะไรวะเนี่ย แล้วทางไหนมันมีคาปิคาร่าวะเนี่ยหาหาก่อนนะทุกคน รู้สึกว่าของมันเชื่อมต่อกันมากๆครับนี่ดิพอแล้วอันนี้คือนักสำรวจปาปิคาร่าครับ และภายในนี้มีอย่างนี้เฮ้ยทุกคนมันมีของปริศนาพร้อมอู้เฮ้ยเดี๋ยวนะ หยิบกุญแจเขียวขึ้นมากุญแจเขียวที่ไหนอะ กุญแจเขียวที่ไหนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ กุญแจเขียวเหรอ จะว่ากุญแจที่เขาสามารถไปเปิดปลดล็อกอันนั้นได้ตีหรือยังไงอะ ไหนวะกุญแจเขียวนะเขาเก็บหรือห้องเก็บเราไป น่าจะเก็บแล้วนะทุกคนนะโอเคขันห้องว่าท่านเก็บห้องสิกลับมาใหม่ <laughs> และนี่ครับ คือปัปปิคาปิคาราที่เขาเก็บได้นะทุกคนนะนี่เลย ก็จะมีบางตัวที่เขาบ่ทันได้เก็บครบประมาณนี้ครับอ่ามา ได้แล้วตัวหนึ่งครับปัปปิคารานักสำรวจนะฮะแล้วเขาสิมาหาอีกฝั่งหนึ่งอันนี้ทางตันว่ะเช็ดเค ผมคิดว่ามันต้องมีทางไหนทางหนึ่งที่เราจะโอ้โห <laughs> ถ้าเป็นดวงบ่ดีคักเอ้ยหนอ มองใดที่มันสิพอออกไปทางนี้ได้โอเคทางนี้ครับคิดว่าน่าจะเป็นทางออกครับผม ลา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  มันเขาวงกตอะไรกันแน่เนี่ยเล่นไปงงงวยไปครับผมทางตันจะบ้าเออ ศาสตร์นี่ครับผมคือสิบริออกจากเขาวงกตดีดอกเบื้องจานลักษณะแล้วครับผมคืองงมากๆครับอันนี้ก็ทางเขาทางเดิมครับผมโอเค ผมคิดว่าประตูมองที่ว่ามันเป็นหนึ่งนาทีนี้มันอาจจะครบแล้วนะเอาละนี่ไงครบแล้วเย้ ยูโอ้โหแต่ข้างในไม่ได้ง่ายครับผมมันมีเลเซอร์ด้วยแฮะ ชึบนี่นี่ข้ามไปแบบนี้ครับผม เพื่อที่จะสามารถเอาเอ่อปาปิคาร่าตัวนั้นได้แล้วมันอยู่ในปาปิคาร่าทองเนี่ย ไปทางไหนต่อวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปฟังนี้ครับผมชึบจ้ะ ค่อยๆเลยอ้าย โอ้ไอ้วะเนี่ย โดนนิดเดียวคือได้เริ่มต้นใหม่จะบ้าฮึสะ ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะครับอือหืออือหือมันหวาดเสียวมากมันหวาดเสียวมากโอ้โหนิดเดียวก็ไม่ให้เราผ่านใช่ไหมเนี่ยอืม โอ้ ผมสิบยอมแพ้ครับผม นี่สินะจุดยาก ฮึดจะโอ้โหได้ได้อยู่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 โอ้โหมาสินี่กว่าจะได้ตัวมันยากมากนะไอ้มัมมี่ แล้วนี่มีอะไรเนี่ยโอ้โหมันยังมีความลึกลงไปอีกแล้วเนี่ยโอ้ my god เออเอา แล้วมาซอดทะเลตีเออเลิศเอาละเก็บไปก่อนเลยครับผม ชึบชึบกระโดดข้ามไปแล้วไปยังไงเนี่ยอันเนี้ยอ้าว what เดี๋ยวนะ ไปฝั่งนี้ใช่ไหมไม่ได้แฮะ อ้าวทุกคนแล้วมันจะไปยังไงอ่ะ นี่นายงงอยู่ใช่ไหม ใช่มันไปยังไงอ่ะทรอโอปี้เหรอ ก็โอปี้อยู่นะอ๋อนี่ดีทุกคนทุกคน ไปฝั่งนี้หรือเปล่าอ๋อเขาต้องไปฝั่งนี้ครับผมมองมองโล่งแสงมองโปร่งแสงนะแล้วนี่ไปยังไงวะเนี่ย โอเคไปได้อยู่โอเคเลิศอือหือมันมีเงื่อนงำนะเนี่ยอ้าวโอ้ยจะบ้า เราจะไปรู้ไหมเนี่ยมันไปได้ไหมเนี่ยอันเนี้ยอ๋อดีดี ทุกคนฟังนี่ฟังนี่โอเคเฮ้ยเอาจริง มันมีลูกเล่นว่ะ เออเลิศ เออเลิศนี่นี่นี่เห็นแล้วความโปร่งใสมันเอากวนตีนกวนตีน ฝั่งนี้ก็ไม่ถูกโอ้โหทุกคนการที่เอาปั๊ปปิคาร่าตัวหนึ่งเนี่ยมันยากลำบากขนาดนี้หรือตีถามดิ อืมดูความแบบกวนตีนของมัน ต้องเหยียบมานี่ครับผมก็เหยียบมานี่โอเคชึบอันนี้เหยียบได้เหยียบได้เหยียบได้ ฟังทางด้านซ้ายเหยียบบ่ได้ไปฟังด้านขวาเหยียบได้บ่โอเคเหยียบได้ มึงอย่ามามีลูกเล่นนะเนี่ยเห็นไหมคือได้เริ่มต้นใหม่อีกอยู่ดี เขาต้องเบิ่งดีๆว่ามันอันไหนมันสิถูกต้องนะทุกคนนะบางที่มันอาจจะกวนตีน กวนตีนแบบนี้ครับผมเออ อันนี้ไปได้ครับผมเออชื่อ เอาเอาแม่ทางไหนเอาทางนี้ทางนี้เออ ไปยังไงเอานี่ไปทางนี้ครับผมเอากวนตีนกวนตีน โอ้โหอะไรวะเนี่ยเออคือไปผ่านสักที ฝั่งนี้ไปไม่ได้ครับผมต้องไปฝั่งนี้ครับ นี่เออ เออเนี่ยให้มันรู้สิไป ไปให้มันสิ้นสุดนี้ใช่ไหม เหยียบได้ใช่ไหมโอเคเหยียบได้ จะว่าเหยียบว่าได้เด้อศูนย์เด้อเอา เอาแม่ไปทางไหนต่อเอาแม่ เดี๋ยวเด้อทุกคน อ่าฟังทางด้านนี้ครับมันสิไปมองหอคอยฟังนี้นะส่วนฟังทางด้านนี้ครับมันบ่มีหมองไปเห็นบ่ โอเค รู้เลยรู้ชะตากรรมไปฝั่งนี้ครับผม ชึบชึบ ชึบเนี่ยอันนี้ไปไม่ได้ครับผมมันมีบาเรียกั้น มันมีลูกหลอกครับผมเห็นบ่บางคนคิดว่ามันสิข้ามตรงนี้ได้เอาใบมาข้ามอะไรเขาต้องมาฝั่งนี้ครับเอาไหมอันนี้ไปได้อันนี้ไปได้ป่ะอันนี้ไปได้อ่าแล้วมึงนี่ดิ อันนี้ก็ไปได้ครับผมเฮ้ยเอาจริงดิจาน ขึ้นไปไงจานเฮ้ยทุกคนฟังนี่ก่อนฟังนี่ก่อน เอาสิผมคิดว่าเห็นไหม เอายากมากทุกคนจุดนี้ไม่ผ่านสักที ตัวนี้ไม่น่าจะผ่านได้ครับผมรู้แล้ววิธีผ่านเขาลงมาก่อน มันต้องอ้อมสินะ <laughs> เอแล้วฟังไหนมันถูกแล้วเนี่ย ฝั่งนี้ถูก ฝั่งนี้ก็ถูก ถูกทั้งสองเลยเหรอ นั่นอันนี้ว่าถูกครับผมโอ้โหเอายากอยู่ ระดับนี้
Two hours later.
เหล่านี้เราได้เหมือนเราจะได้เอ่อแรงโน้มถ่วงต่ำนะครับผม โอเคตรงนี้ไปไม่ได้ใช่ไหมอ่าไหนดูซิมันจะไปยังไงนี่ไงนี่ไง โอเคยูฮู นี่เลย เล่นมาเกือบสิประมาณสิบห้านาทีครับ ถือว่าได้โดนสุดนะอันนี้นะ โอเคเฮาได้มาแล้วครับ แต่ว่าแรงโน้มถ่วงเฮาก็ยังต่ำอยู่ดีนะทุกคนนะ โอเคเฮาสิไปไสต่อบาดที่นี่ ผมสิลองไปหม้องจุดจุดนั้นนะ โอเค